อันดับแรกเลยเมื่อเทโลเมียร์เรายาวขึ้น ร่างกายแล้วก็จะกลับมาฟิตหนุ่มสาวมากขึ้น ก็คือจะย้อนวัยไปได้ถึง สี่จุดหก ปีค่าเฉลี่ย สูงสุด สิบเก้า ปี เทโลเมียร์ตัวนี้มันจะเป็นตัวควบคุม
อืม
ขบวนการแก่การเสื่อมถอยของร่างกายเรา แล้วเราก็สามารถตรวจวัดได้ในร่างกายเราด้วยการเจาะเลือดไปดู อันดับแรกเลยเมื่อเทโลเมียร์เรายาวขึ้น ร่างกายแล้วก็จะกลับมาฟิตหนุ่มสาวมากขึ้น ก็คือจะย้อนวัยไปได้ถึง สี่จุดหก ปีค่าเฉลี่ย สูงสุด สิบเก้า ปี การเปลี่ยนแปลงของกลุ่มที่ได้แคปซูลหลอกเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงให้เห็นในเชิงของสถิติ แต่ที่เห็นชัดเจนก็คือ สิบห้า ใน สิบหก คนที่ได้วัฒนชีวะเทโลเมียร์ยาวขึ้นนะคะ
อืม
แล้วย้อนวัยค่าเฉลี่ยก็ใกล้เคียงกับตอนที่เราทำ
อืม
อ
ข้อมูลเอืงนะคะ
ม
อีกชิ้นหนึ่งที่เราพบและเราอยากมานำเสนอวันนี้ก็คือในเรื่องของ Killer T cell เซลล์ ที พิฆาตหรือ ซี ดี แปด จะเป็นตัวที่ช่วยจัดการเซลล์เนื้อร้ายทั้งหลาย
อ๋อ
ในกลุ่มที่ได้แคปซูลหลอกนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงของค่า ซี ดี แปด กลุ่มที่ได้วัฒนชีวาเนี่ยก็ปรากฏว่า Killer T cell เนี่ยเพิ่มขึ้นถึงประมาณ สามสิบเจ็ด เซลล์ หรือถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือถึง หกเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่วัฒนชีวาเนี่ยสามารถทำได้ดีแล้วก็ปลอดภัยมากกว่าไปกระตุ้น
ครับ
ค่ะ
ให้ร่างกายเราสร้าง Killer T cell เพิ่มขึ้นมาเอง
อืม
ทุกคนก็จะมั่นใจได้ว่าเออมันปลอดภัยกว่าเนาะล่าสุดเนี่ยอาจารย์ติดตามผลท่านหนึ่งอายุ เจ็ดสิบสอง ปีแล้ว
ครับ
ค่ะ
น้ำหนักลดลงเรื่อยๆ แล้วก็มีปัญหาว่ากลัวกังวลว่าจะเป็นอัลไซเมอร์เหมือนคุณแม่ ท่านก็เลยมาใช้วัฒนชีวา
อืม
อา
ทำให้ร่างกายมีอายุน้อยกว่าอายุจริงถึง สิบ ปี
โอ้โฮ
อืม
แล้วแล้วก็กลับมามีพฤติกรรมที่ดีรับประทานอาหารได้ดีขึ้นน้ำหนักก็กลับมาเพิ่มขึ้นปกติ แล้วค่า Killer T cell ซี ดี แปด ซี ดี สี่ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก